สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับ จากที่ไปรับตัวมานะครับ จาก แถว หนองสโหนหรือหนองขาวนะครับ ที่ว่าของลุงรวมนะครับ จะมา ทำเต็มนะครับ คือรถตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นร้อยยี่สิบตัวเดิมๆไม่มีสปริงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมานี่นะครับ ถอดครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะครับ อ่า ก็เจ้าของบอก อยากจะได้จัดเต็มนะครับ คือหมายถึงว่ามีแคมมีอะไรครบทุกอย่างนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูข้างในนะครับ ว่าของที่มันยังไม่เคยแกะนะครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับ แต่ลูกปืนนะครับ ที่ฟังจาก คลิปที่แล้วนะครับ จากคร่าวๆนะครับ มันน่าจะต้องเปลี่ยนหมดนะครับ แล้วก็ ซีลมือหมุนนี่นะครับ เขาบอกว่ารั่วตั้งแต่สองสามวันแรกที่ซื้อมาเลยนะครับ เครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ผมถ่ายน้ำมันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำวาล์วโตนะครับ แล้วก็ ใส่เดี๋ยวจะเอาเป็นแคมกำลังให้ไปนะครับ คือทางโซนนู้นมันจะเป็นดินทรายนะครับ อ่าดินทราย แล้วก็จะกึ่งโม่นะครับ กึ่งโม่ทั้งหมด อ่าเดี๋ยวอะไรไม่ดีก็จะดูเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีชุดไล่ข้างนะครับ ครบชุดนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ ว่าสภาพเฟืองมันเป็นยังไงนะครับ โอ้โหมีน้ำด้วยเนี่ย เออ เออเขาว่าน้ำลงเครื่องเลยไง อืม เขาบอกว่าน้ำมันแห้งนะไอ้คล้ายๆเหมือนสายพานมันลมมันขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คราวนี้มันเลยน้ำลงเครื่องนะครับผม น่าจะ น่าจะ โอเอ่อโอลิงปอกนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาบอกบางทีติดปุ๊บนี่น้ำมันมันออกพ่นออกรูระบายเลยเลยนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตถอดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับผม อ่าจากเครื่องของลุงรวมนะครับ นี่นะครับ ลูกปืน เดี๋ยวผมจะมาอัดใหม่นะครับ เป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝาสูบนะครับ จะมาทำวาล์วโตนะครับผม อ่าแคมนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไป อ่าไปพอกนะครับ แล้วก็เทียบเป็นองศาใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูลูกปืนนะครับ อ่ะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ของไอตัว ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ของลุงรวมนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปอัดนะครับ อัดใส่ครับ แล้วอัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่า มันฟิตมันแน่นขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ แคมผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวจะไปล้างนะครับ อ่าล้างแล้วก็ลูกสูบนะครับ นี่หลบวาล์วไว้แล้วนะครับ แล้วก็วาล์วโต นี่นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไอ้น็อตเน็ตเขาไปไหนหมดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหาอะไรแป๊บนึงนะครับ
ขับเฟืองเลย
อ่าตรงนี้นะครับก็ อ่าล้างของร้อยหมดแล้ว มันอยู่ที่เพาแคมมาพอ ไอ้น็อตที่ใช้ไอ้ปะโก้ขันกันนะ อ่ะนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวไอ้พ่อผมขันย้ำอ่าน็อตตับเป็ดก่อนนะครับนี่ แน่นยัง ยืนขันได้ป่ะ งั้นไม่ถนัด เดี๋ยวไม่แน่น
ยกกระบาลยกกระบาล
อ่านะครับตอนนี้กำลังตรวจเช็คนะครับความ อ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าตรวจเช็ค ว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปหลุดไปลุยมันจะงานเข้านะครับมันจะระเบิดนะครับเพราะว่ารอบมันสูงนะครับเพราะรถมีแคมนะครับตัวนี้นะครับ ก็แหวนลูกสูบนะครับนี่ ใส่หมดแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> ชาร์ปนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับแล้วก็จะมีตุ้มนะครับ ตุ้มไหลเบานะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับผม เบี้ยวนี่เดินพิเศษนะครับเดินหนึ่งฟันนะครับ สำหรับรถมีแคมนะครับต้องเดินแก่นะครับเพราะว่าเดินอ่อนแบบรถทั่วไปไม่ได้นะครับงั้นรอบท้ายมันจะไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวกำลังใส่ลูกสูบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกะวันนี้นะครับเดี๋ยว อ่าจะให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวจะไปส่งเจ้าของนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับตอนนี้ใส่สปริงวาล์วไปแล้วนะครับเป็นสปริงขดห่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เจาะนะครับ เจาะเพื่อให้มันพอดีกับสปริงนะครับเพราะว่าไอ้ฝาเรามันเป็นสปริงเล็กนะครับ สปริงล่างนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวรอง รองสปริงชั้นหนึ่งนะครับตัวบนนะครับ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็จะใส่ฝาสูบนะครับ นี่นะครับ อ่าหลบวาล์วเรียบร้อยนะครับหลบรูละสี่มิลนะครับนี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จจะถ่ายดูอีกทีนะครับ
ประมาณ
อ่านะครับผมตอนนี้ ผมก็ใส่ฝาข้างแล้วนะครับก็คือตอนนี้เหลือแค่ใส่ก๊อกน้ำมันนะครับ สปริงอะไรยัดหมดแล้วนะครับนี่นะครับนี่ ฝาวาล์วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ก็เหลืออ่าแค่ใส่โม่นะครับนี่โม่กำลังพ่นสีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไล่เบาด้วยนะครับ อยู่สิบเก้าโลนะครับตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้กำลังพ่นสีนะครับใช้สีแท้คูต้านะครับ กระป๋องละร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูสีนะครับ นี่นะครับ สีที่พ่นตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ อ่า นะครับดูรหัสสีนะครับ จะเป็นออกสีปนๆเทาๆทองๆนะครับ อ่าสีมันมันบางทีมันดูยากนะครับมัน จะเหมือนที่เทาก็เหมือนเหมือนที่ทองก็เหมือน อ่า ไฟเลี้ยวหลุดไปข้าง
มันแรง
อ่านะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ติดนะไฟหลอก
มันไม่มีไฟ ติดมันก็ติดอยู่กับรถนั่นแหละ ไอ้ข้างไม่ติดนะ ที่ข้างไม่ติดนะพอมันร่วง
อ่านะครับ คือพวกนี้เวลาใช้ไปนานๆนะมันจะมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวก็ไปหาซื้อมาใส่ นะครับผม ก็รู้สึกว่าอันนึงก็ร้อยสองร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอโมเลอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้นี้ด้วยลูกลอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับของเดิมมันจะแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลูกพลาสติกนะครับเพราะว่าพลาสติกมันจะทนกว่านะครับ นี่
ยกลูกแล้วก็ถอดออก
ยกเลยอ่ะเบอร์สิบสอง อ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะครับ อ่ะนะครับผม นี่จะเป็นลูกลอกพลาสติกนะครับ คือตัวเนี้ยมันใช้ทนมากนะครับทนกว่าเหล็กเยอะนะครับ ลูกปืนมันจะไม่ค่อยแตกนะครับแล้วมันจะไม่ค่อยดังนะครับผม ก็มีนะครับที่ผมมีขายนะครับตัวละ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เอาไปใส่นะครับ อ่ะอันนี้ไป แล้วก็เกพายวัดน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไปนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ ประมาณหกสิบบาทนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ เป็นของแท้นะครับ ที่วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปก๊อกคูโบต้านะครับ แล้วก็กรองน้ำมันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นก๊อกเดิมมันจะไม่ทันนะครับน้ำมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ อ่านะครับผมตอนนี้ก็ผมก็เริ่มประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว อ่าจะติดได้ฟังเสียงนะครับว่ามันจะดังประมาณไหนนะครับคือท่อมันมัน มันเป็นท่อเดิมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยว นี่นะครับระบบก๊อกน้ำมันนะครับ อ่าก็เปลี่ยนประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมหาที่ตั้งกล้องแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะประมาณไหนนะครับ อ่ะ นะครับ อ่าเพื่อนคงเห็นชัดนะครับ อ่าผมซูมแป๊บนึงนะครับ อ่านี่นะครับ มาพวกจับ อ่าหมุนที่ไหนวะเนี่ย เดินเดินนี่ไปก่อนนะ บังกล้อง
ไปแล้วล่ะเนาะ ไวไปนั่น ไอ้มันนั้นน่ะ ไม่ใช่ครับ หลัง
อ่า ไฟติดแล้วนะครับเจ้าของให้ดูไฟให้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงนะครับ
ดับ
ฮะดับแล้วคือดับแล้ว อ่าแล้วครับรถมีแคม อ่านี่นะครับผม ก็สำหรับรถมีแคมนะครับมันก็จะเร่งติดมือประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าใครสนใจนะครับสเต็ปนี้นะครับ เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าท่อไอเสียมันเงียบนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ไอดีนะครับ เสียงลมมันดูดแรงนะครับนี่ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสเต็ปไหนนะครับก็ทักเข้ามาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ
เอาแหวนแปะไฟในแน่นนั่น
อ่า
เอาเป็นแบบ
โอเคนะครับ
เอาเป็นตัวแล้ว
เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ